ว่ากันด้วยเรื่อง Notebook ของ MSI เนี่ยตระกูลที่ผมชอบที่สุดนะครับก็ตระกูลที่ผมเอามารีวิวในวันนี้เลยนะครับมันคือ GS66 Stealth นะครับ Stealth เนี่ยจะเป็น Notebook ที่ผมว่าดีไซน์มันลงตัวนะเพราะว่าเหลี่ยมสันมุมอะไรต่างๆของมันเนี่ยจัดได้ว่าหล่อเหลาเลยนะครับและน้ำหนักตัวก็ไม่ได้มากจนเกินไปนะตัวนี้หนักประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัมนะครับไม่ใช่ gaming notebook ที่เบาที่สุดแต่ก็ไม่ใช่ gaming notebook ที่พกพายากเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมาจับเนี่ยคุณจะรู้สึกว่างานประกอบเนี่ยมันจะดีกว่าที่คิดนะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นแท่งแท่งเดียวแล้วบิดตัวเครื่องยังไงมันก็ไม่มีออดแอดอะไรแต่อย่างใดนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้เป็นหนึ่งใน Notebook MSI ที่งานประกอบดีที่สุดที่ผมเคยจับมาเช่นเดียวกันฮะ มาดูเรื่องดีไซน์กันเลยนะครับดีไซน์นี่อย่างที่เห็นนะครับว่ามันเป็นวัสดุโลหะทั้งหมดนะครับทำให้ตัวเครื่องนี้วาง segment ในระดับพรีเมียมได้ไม่ยากเลยนะครับเป็น Notebook ในกึ่งกลางไปทางบนด้วยซ้ำนะครับอย่างที่เห็นนะครับว่ามันดูหรูหราแต่ว่า texture แบบนี้คือถ้าคุณมีมือสกปรกมือมีเหงื่อเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่ามันสามารถขึ้นแบบพวกคราบได้ง่ายพอสมควรแต่ว่าการทำความสะอาดมันก็ไม่ได้ยากเช่นเดียวกันนะการเปิดฝาตัวนี้เป็นยังไงนะครับเปิดฝาด้วยมือเดียวสามารถทำได้นะครับการจูนน้ำหนักฝาตัวนี้ทำได้ดีมากเนี่ยคุณดูดิผมยกยังไงเนี่ยตัวเครื่องมันก็ไม่ลอยตามมาเลยนะครับและแถมพับลงไปได้สุดด้านล่างอย่างที่คุณเห็นเนี่ยสุดถึงขั้นที่แบบคุณสามารถนั่งเล่นชันเข่าได้เลยนะครับมากกว่า gaming notebook ส่วนใหญ่ในตลาดนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับอันนี้ผมว่าเป็น feeling ของฝาพับจอที่ดีที่สุดในกลุ่ม gaming notebook นั่นแหละจอนะครับยังคงเป็นจอมาตรฐาน สิบห้าจุดหก นิ้วตามแบบฉบับของ Notebook ใน gen ปัจจุบันอยู่นะครับโดยที่ตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับจอปกติของ Gaming Notebook นะเพราะว่า resolution เนี่ยเป็น ทู เค นะ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับในขณะที่ Notebook ทั่วๆไปเนี่ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับทำให้ตัวนี้มีความหนาแน่นของพิกเซลที่มากกว่าเวลาคุณมาดูใกล้ๆแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าภาพมันนวลตามันดีกว่าเยอะเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับแน่นอนว่าการ์ดจอก็ต้องรับภาระหนักขึ้นด้วยนะครับแต่ผมว่าเป็นอะไรที่แลกได้นะเพราะว่าคือมองแล้วมันกลับไปมองจอ Full เอช ดี จะรู้สึกว่าหยาบๆไปเลยครับ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์นะครับความสว่างก็จัดว่าทำได้โอเคไปทางดีเลยนะครับอย่างที่เห็นนะตรงนี้คือผมปรับสุดนะครับก็ยังคงสามารถใช้งานในสตูที่มีไฟตกกระทบแรงๆได้สบายๆเช่นเดียวกันนะครับออกไป outdoor ถ้าไม่เจอแบบแสงตรงๆเนี่ยผมว่ามันก็ไหวนะและขอบเขตสีเนี่ยถึงแม้มันจะไม่ได้มีสเปคบอกมาว่าเท่าไหร่เพราะว่าตอนที่ผมรีวิวเนี่ยเครื่องตัวนี้ยังไม่ขายจริงเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าจากที่ผมรีวิว Notebook มาหลายตัวพอสมควรเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้ขอบเขตสีค่อนข้างกว้างน่าจะอยู่ในเกรดระดับ top ๆชนกับพวก Notebook ที่จอ gaming ค่อนไปทาง pro ได้เลยเว็บแคมยังคงมีมาให้ด้านบนอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับซึ่งก็เอาจริงๆนะมันเป็น texture ที่แบบเรียบไปเลยครับไม่ได้มีบุ๋มๆแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นแล้วการรักษาความสะอาดเนี่ยอาจจะเปิดแล้วมือไปโดนได้บ้างแต่การเช็ดนี่ก็ง่ายเช่นเดียวกันนะลงมาดูด้านล่างนะครับ body ก็แน่นไม่แพ้ส่วนอื่นเลยนะครับวัสดุนี่โลหะทั้งดุ้นเลยนะครับยกเว้นอาจจะมีบางส่วนที่เป็นพลาสติกเล็กน้อยโดยเฉพาะในตรงฝาพับอะไรเนี่ยถ้าคุณจับดีๆก็จะรู้สึกว่า ภายในเนี่ยยังคงเป็นพลาสติกอยู่แต่ว่าไม่ใช่พลาสติกที่แย่นะครับเป็นพลาสติกที่ดีทั้งหมดตัวนี้ไม่ขอติเรื่องวัสดุอะไรเพราะว่ามันดีหมดเลยนะครับตามสไตล์ของ Notebook ระดับบนนะฮะตรงช่องนี้จะเห็นว่ามันก็ไม่ใช่ลำโพงอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเอาจริงๆถ้ามองเข้าไปเนี่ยอาจจะเห็นพวกอุปกรณ์ระบายความร้อนเล็กน้อยด้วยซ้ำหรือว่ามองทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยก็ได้นะครับมีคำสกรีนว่า SteelSeries อยู่ซึ่งเป็นผู้ผลิตคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับคีย์บอร์ดอันนี้ก็ออกแบบมาเอาใจเกมเมอร์เลยเช่นเดียวกันนะครับอย่างที่เห็นว่าไฟ อาร์ จี บี เนี่ยฟุ้งฟิ้งมากๆนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นถ้าคุณมาซูมใกล้ๆเนี่ย ฟอนต์ของมันเนี่ยจะมีแสงลอดในฟอนต์อังกฤษที่ชัดเจนกว่าฟอนต์ไทยนะครับอันนี้เป็นข้อตินะแต่ว่าอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าปุ่มลูกศรเนี่ยเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดปุ่ม control เนี่ย มันใหญ่เท่าชิปเลยนะครับทำให้เหมาะกับเกมเมอร์นะฮะแล้วก็มีข้อติเล็กน้อยก็คือไอ้ปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษาที่ขนาดมันจะเล็กกว่าชาวบ้านสักนิดหนึ่งนะครับและการกด เอฟ เอ็น ตรงนี้ผมถือว่าเข้ามือและใช้งานง่ายนะไม่จำเป็นต้องมีปุ่มแยกก็ได้เพราะว่ามือเดียวเนี่ยคุณสามารถ เอฟ เอ็น แล้วก็เร่งเสียงหรี่เสียงเร่งจอหรี่จอได้จากตรงนี้เลยนะครับปุ่ม power ตรงบริเวณนี้แต่ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะกดแล้วเครื่องมันดับแต่อย่างไรเพราะว่าทำการ disable ให้มาแล้วฮะส่วน feeling การใช้งานนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้มี tactile response หรือว่าการตอบสนองของคีย์บอร์ดที่ดีนะครับแต่ว่าจะมีข้อติอยู่บ้างในเรื่องของระยะการกดที่มันยังไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่ทำให้เวลาคุณลงน้ำหนักแรงๆแบบใส่อารมณ์เนี่ยจะรู้สึกว่ามันปวดที่ปลายนิ้วเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าคุณไม่ใช่คนที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาหรอกฮะ Touchpad ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการออกแบบที่แตกต่างกว่า gaming Notebook ทั่วไปเช่นเดียวกัน อย่างที่เห็นเลยว่าขนาดเนี่ยมันกว้างมากๆนะครับพูดง่ายๆว่าคุณลากยังไงมันพื้นที่มันเหลือเฟือสำหรับการใช้งานเลยอะแต่ว่าเวลาวาง ดับเบิลยู เอส ดี ก็อาจจะมีมือไปโดนบ้างนะครับแต่ไม่ต้องซีเรียสตัวนี้มันไม่ค่อยลั่นสักเท่าไหร่นะจากที่ผมลองใช้มา เอาเป็นว่า trackpad touchpad ตัวนี้ดีแล้วกันนะครับ texture เป็นกระจกด้วยเหมือนกับพวก Notebook thin and light ระดับท็อปๆเลยทำให้มือแห้งมือมือเหงื่อก็สามารถใช้งานได้ทั้งหมดนะครับและยังไงก็ตามนะฮะการกดเนี่ย ก็กดได้เกือบไปถึงด้านบนสุดด้วยเช่นเดียวกันนิ้วเดียวเอาอยู่ ดู ไอ โอ ด้านข้างกันบ้างนะครับ จะเห็นว่าตรงบริเวณนี้นะฮะมีช่อง ดี ซี in อยู่ถัดมาจากช่องระบายอากาศนะครับ อันนี้ผมขอตินะ ผมไม่ค่อยชอบการออกแบบ layout นี้เท่าไหร่ เพราะว่าช่อง ดี ซี in เนี่ยมันควรจะอยู่ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมเวลาเสียบมันจะได้อ้อมไปข้างหลัง แต่ว่าอันนี้มันต้องลากผ่านในช่องระบายอากาศมา อาจจะทำให้สายมันดูยุบยับระยงระยาง แล้วก็เป็น โอ ซี ดี อย่างผมนี่อาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ ถัดมาจะเห็นว่าตรงนี้มันมีช่องเอ่อ ยู เอส บี-C นะครับ เป็น Thunderbolt นะฮะ พร้อมโลโก้เป็นรูปปลั๊กด้วยเนี่ย แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าเพราะอะไรเวลาผมเอา ยู เอส บี พี ดี Power Delivery Adapter ผมเสียบเข้าไปเนี่ย มันกลับไม่ชาร์จซะงั้นนะ ไม่รู้จะเป็นเฉพาะตัวที่ผมได้มาหรือเปล่านะครับ ถัดมาเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Type A Super Speed สิบ Gigabit ตรงบริเวณนี้นะครับ อย่างที่เห็นว่าช่อง สอง อันนี้มันใกล้กันไปหน่อย ถ้าคุณเสียบ ยู เอส บี Drive ที่มันอันใหญ่ๆ ก็อาจจะไปบังช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เหมือนกันนะครับ เป็นข้อสังเกตที่ต้องรู้ไว้ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเห็นว่ามีช่องระบายอากาศขนาดใหญ่เหมือนเดิมนะครับ พอร์ต LAN อาร์ เจ สี่สิบห้า อันนี้ไม่ใช่ Gigabit LAN นะครับ เป็นพอร์ตขนาด สองจุดห้า จี นะครับ นั่นหมายความว่าคุณใช้เราเตอร์ซิ่งๆของคุณต่อกับ NAS ซิ่งๆของคุณได้เลยเช่นเดียวกัน และชิปเนี่ยเป็นชิป Killer ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Killer อี ส สามพันหนึ่งร้อย นะครับ น่าจะถูกใจสำหรับสายเกมเมอร์เป็นอย่างดีนะฮะ และต่อมานะครับจะเห็นว่า สอง ช่องนี้เป็น ยู เอส บี Type A Super Speed ทั้งคู่นะครับ โดยที่เป็น สิบ กิกะบิตด้วยเช่นกัน แต่ว่าการวางตำแหน่งเนี่ยก็ชิดกันไปนิดนึงเหมือนเดิมนะครับ ถัดมาอันนี้มีช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ เป็น Display Port แล้วก็ความเร็ว สิบ กิกะบิตด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายแล้วจะเห็นว่ามันมีช่องสำหรับ combo หูฟังไมโครโฟนเป็นแจ็คชุบทองมาภายในเนี่ยมีชิป DAC Hi-Res นะฮะตามที่เขาเคลม ส่วนลำโพงตัวนี้มันจะประหลาดนิดนึงนะครับโน้ตบุ๊กปกติอยู่ด้านล่างใช่ไหมซึ่งผมก็ติได้ทุกเทปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ติเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ด้านล่างนะครับมันอยู่ด้านบนนะฮะตรงบริเวณนี้นะครับทำให้คุณจะวางยังไงเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงอุดอู้อย่างแน่นอนนะครับและเขาเคลมมาว่าผู้ผลิตหรือว่าคนทำ Equalizer ของเขาเนี่ยเป็น Dynaudio ด้วยนะครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ High End มากนะครับในวงการเครื่องเสียง แต่ว่าจากการที่ผมลองฟังแล้วมันก็ไม่ได้ Dynau อะไรหรอกครับมันก็คือลำโพงโน้ตบุ๊กนั่นแหละฮะการจำลองเสียงมิติอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าน้ำหนักของเนื้อเสียงเนี่ยผมยังไม่ให้เป็นเกรดของ Dynaudio อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือลำโพงโน้ตบุ๊กอยู่ดี ระบบระบายความร้อนตัวนี้นะครับเป็น Cooler Boost Trinity Plus นะครับ Trinity แปลว่าอะไรแปลว่า สาม นะครับแล้วถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยมีพัดลม สาม ตัวนะครับ หนึ่ง สอง ตรงบริเวณนี้และตรงบริเวณนี้อีก หนึ่ง ตัวนะครับพัดลมมากกว่าโน้ตบุ๊กปกตินะฮะแน่นอนว่า Cooler Boost ใน เอ็ม เอส ไอ เขาใช้มานานแล้วแล้วก็ขึ้นชื่อด้วยนะครับว่าเอาความร้อนอยู่ แต่จะมีข้อติอยู่เล็กน้อยนะครับจริงๆมันก็ไม่ใช่เล็กน้อยนะตัวนี้บอกตรงนะครับผมไม่สามารถ test เกมที่รอบพัดลมแบบ full speed ได้เลยนะครับเพราะอะไรฮะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีอะไรนะแต่มันดังมากนะครับย้ำว่าดังมากมากถึงขั้นที่รับไม่ได้อะครับหนักยิ่งกว่าฝนตกอีกนะฮะเดี๋ยวไม่รู้ว่าถ้าไม่ได้เสียบปลั๊กแล้วเนี่ยจะได้ยินกันหรือเปล่า เนี่ย คุณลองฟังดิฮะ เนี่ยผมจะลองพูดนะครับมันแทบจะ กลบเสียงพวกลำโพงหรือว่าอะไรต่างๆไปแล้วนะฮะแต่ว่าเอาจริงๆตัวนี้ถ้า test ในโหมดรอบพัดลม auto เนี่ยมันถึงขั้นแย่ไหมนะครับมันก็ไม่ได้แย่นะครับคะแนนอาจจะด้อยลงมากว่าโหมด performance แบบพัดลมเต็มเปี่ยมบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามมันยังคงเล่นได้อยู่เพราะฉะนั้นเทปนี้ผมขอ test ตามความเป็นจริงแล้วกันก็คือ test ในโหมด auto เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับรอบพัดลมเนี่ยมันจัดแล้วมันดังเกินกว่าที่ผมจะรับได้มาดูสเปคกันต่อเลยนะครับสเปคภายในตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เซเว่น หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เอช นะครับซึ่งเป็น แปด Core สิบหก Thread Tiger Lake สี่สิบห้า วัตต์นะครับตรงนี้ก็อย่างที่เห็นว่าเป็น ซี พี ยู บนๆนะจริงๆมันไม่ได้ต่างกับ ไอ เก้า มากนะครับความเร็วตัว clock speed เนี่ยอาจจะน้อยลงมาหน่อยแต่ว่ามันเหลือเฟือเหมือนกันนะครับคุณจะเอาไปตัดต่องานก็ได้เล่นเกมก็ได้ผมว่ามันไหวหมดนะครับเพราะเป็น ซี พี ยู ที่ค่อนบนของฝั่ง Notebook ละนะครับทางด้าน Memory นะครับเป็น Dual Channel แล้วนะครับ ดี ดี อาร์ โฟร์ ขนาด สามสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ บัส สามพันสองร้อย จากทาง Samsung นะครับสเปคประมาณนี้ก็ไม่ต้องอัปเกรดเช่นเดียวกันนะครับ แรม สามสิบสอง ยุคนี้เหลือเฟือนะครับทั้งการทำงานและการเล่นเกมนะครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้น Workstation แต่ว่าสำหรับ Notebook แบบนี้มันดีกว่ามาตรฐานเยอะนะครับการ์ดจอครับเป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สาม มศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งก็ไม่มีข้อติอะไรเช่นเดียวกันนะครับ Notebook เนี่ยผมบอกเสมอว่าตัวเริ่มต้นของ อาร์ ที เอ็กซ์ เนี่ยควรจะเป็น สามศูนย์หกศูนย์ เพราะว่าให้ Memory มาพอเหมาะนะครับ แต่ว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ก็ยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับ เพราะตัวนี้ให้ Memory มาถึง แปด กิก น่าจะเหมาะสำหรับการใช้งานจอ ทู เค ของเขานั่นแหละ Graphic Power ของ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ตัวนี้ใน NVIDIA Control Panel โชว์ที่ เก้าสิบห้า วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความร้อนอะไรต่างๆ ก็ถือว่ายังพอรับได้นะครับ กับ Notebook ที่ไม่ได้หนาอะไรแต่อย่างใด และประสิทธิภาพจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตามมาดูกันได้เลย อันแรกนะครับ เรามาดู สาม ดี Mark กันก่อนนะครับ Benchmark นี้มัน test ทั้งเครื่องนะ ถึงแม้มันจะดูเป็นกราฟิก Benchmark แต่อย่างไรก็ตาม ซี พี ยู Memory อะไรต่างๆ มีผลหมดนะครับ ถ้าอยากรู้ตัวนี้แรงไหม เอาคะแนนตรงนี้ไปเทียบกับ Notebook ตัวอื่น ที่ผมเคยรีวิวไว้ก่อนหน้าได้เลยนะครับ ย้ำอีกทีนะว่าผมเปิดพัดลม auto นะครับ เพราะพัดลมแบบ Full Speed ของมันเนี่ยดังเกินที่ผมจะรับได้จริงๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามคะแนนเนี่ยยังถือว่าเล่นเกมได้สบายๆนะครับ ทั้ง Time Spy Port Royale แล้วก็ Fire Strike เนี่ยเอาอยู่ทั้งหมดนะฮะ การเล่นเกมบ้างนะครับ ผมลอง สาม เกมเหมือนเดิมนะครับ เกมแรก Shadow of the Tomb Raider นะครับ เปิดสูงสุด Highest นะครับ พร้อม ดี เอ็กซ์ อาร์ หรือว่า Ray Tracing แบบ Ultra Resolution ทู เค นะครับ อันนี้เฟรมได้เฉลี่ยประมาณ สี่สิบสี่ นะครับ ถัดมา Red Dead Redemption ทู นะครับ ก็ ทู เค เช่นเดียวกันนะครับ ปรับสูงสุดได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด และ Assassin's Creed Valhalla นะครับ ปรับสูงสุด Ultra High ได้ประมาณ ห้าสิบห้า นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ผม test ทั้งหมดนี้เป็น ทู เค เพราะว่าจอเนี่ย Native Resolution เป็น ทู เค นะครับทำให้คะแนนหรือว่า Benchmark Frame Rate ออกมาเนี่ยอาจจะน้อยกว่าพวกที่เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามภาพมันสวย Full เอช ดี เยอะ แล้วถ้าคุณถามผมว่าทำไมผมไม่ test Full เอช ดี ล่ะ ผมก็จะแนะนำไปอีกนะครับว่าจอ ทู เค เนี่ยคุณได้มาแล้วคุณก็ควรจะเล่นแบบ ทู เค นะครับ เพราะว่าถ้าคุณปรับลดลงไปเป็น Full เอช ดี เมื่อไหร่เนี่ยบอกได้เลยว่าภาพเนี่ยมันจะแย่ฮะส่วน Storage นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสืบเลยนะครับ แรงมากๆนะฮะ ขนาดที่ให้มาในหนึ่งเทนะครับ แต่ความเร็วเนี่ยดูดิ หกพันห้าร้อย กว่าๆนะครับ ในส่วนค่า read และค่า write ที่ประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน เนี่ย ไม่ต้องไปอัปเกรดอะไรแล้วแต่อย่างใด ยกเว้นว่าคุณต้องการขนาดที่มันใหญ่กว่านี้จริงๆ แต่ผมมองว่าแบบนี้ก็เหมาะสมและ Notebook ตัวนี้สเปคให้มาเรียกได้ว่าลงตัวเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีอีกอย่างที่ผมยังไม่ได้พูดเลยก็คือระบบ Wi-Fi ของเขานะครับ Wi-Fi ตัวนี้เป็น Wi-Fi หก อี นะครับ ก็เป็น gen ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ภายในนี้เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ล่าสุดณปัจจุบันแล้ว สรุปสำหรับ Notebook ตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะให้ติหรือว่าไม่มีอะไรจะให้ชมแบบเกินหน้าเกินตานะครับ ที่ชมเนี่ยก็คือโอเค คุณภาพงานตัวเครื่องสเปคอะไรต่างๆ มันลงตัวไม่มีให้ตินะครับ แต่ที่ผมยังไม่สามารถชมได้เต็มปากก็เพราะว่าผมยังไม่รู้ราคาของเขานะครับ ตอนที่ผมถ่ายตัวนี้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะมาขายในเมืองไทยเมื่อไหร่นะครับเพราะเขาส่งมาให้ผมเอ่อ test ไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมีขายเมื่อไหร่ก็บอกอีกทีแล้วค่อย on แล้วกันนะครับ ผมจึงยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่า แต่ถ้าว่านแค่ตัวเครื่องเพียวๆเนี่ย ตัวนี้ก็ให้ไป คะแนนเต็มๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่มีจุดไหนให้ติตั้งแต่งานประกอบตั้งแต่สเปคภายในนะครับ มีจุดติเรื่องเดียวก็คือเรื่องเสียงพัดลมนะครับ แต่มันก็เป็นข้อคิดเห็นของผมอะบางคนอาจจะไม่ซีเรียสเรื่องเสียงพัดลม แต่สำหรับผมผมก็ซีเรียสไง เลยอาจจะเป็นประเด็นประเด็นเล็กๆ อันหนึ่งเท่านั้นนะฮะ อื่นๆแล้วนะครับ เรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ก็ต้องชมนะครับ เพราะว่าขนาดที่ให้มาเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์ hour นะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าตัวเลขแบตแบบนี้คือใหญ่ที่สุดที่สามารถใส่ได้บน Notebook แล้ว ใหญ่กว่านี้ได้ไหม ได้ครับ แต่คุณไม่สามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้ไง ขนาดนี้ขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้แล้ว นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณมองหาความสุดความลงตัว Notebook เนี่ย ตัวนี้ให้คุณได้